วันนี้เจอกับ เอ็ม วาย สิบเก้า ครับ New Shape ครับ สิบแปด หรือ สิบเก้า เดี๋ยว <laughs> คุณหนุ่มครับ เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์มาทำงานแถวนิคมบ้านโคกฮะติดตามมานานอยาก remap Power X Stage สองครับ All New Shape ครับ ลงแม็กเวลขอบขาวมาเลยนะครับ รถหล่อจริง ๆ ครับ สีน้ำเงินครับ ผมชอบมากนะ ใสกริบเลยนะครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดกับควัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเอ่อมันมันแค่ไหนแล้วก็ตัดดังหรือเปล่านะครับ ตัดดังหรือเปล่า New Shape นะ ช่างแบงค์สามสี่ไว้ได้ครับหนุ่ม
ครับ
ตัดดังไหม
ดังครับ
แล้วดึงต่างจากเดิมยังไง
ต่างจากเดิมเยอะเลยครับ
ปื๊ดเลย
คันเร่งมาไวแล้ว
อันนี้ปลดคลัตช์ด้วยเนาะ
ครับ
ปลดความเร็วปลายนะครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดนะ คันเร่งไวด้วยเนาะ
ครับ
อ่ะลองควัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ฟังเสียงก่อนก็ด้านหลังเขียนว่า <coughs> กาฬสินธุ์ดีเซลครับ อ่า สติกเกอร์ช่างแบงค์ติดเรียบร้อยนะ แล้วก็ทีมงานกรุบกริบนี่นะครับ ลงท่อมาเรียบร้อยฟังเสียงกันตามนี้เป็นท่อหน้าเพลานะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะคุณหนุ่มเบิ้ลเบิ้ลอ่าตัดได้ลั่นโหดๆครับสำหรับ All New Shape นะ เอ็ม วาย สิบแปด สิบเก้า นะครับหกเกียร์ครับ คันเร่งตึงนะกระชับเลยนะครับ เลือกควันได้นะจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะ บางคนบอกว่าควันเยอะๆก็จัดให้ได้ครับ อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์สามสี่ครับ